สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้ว พี่น้องจ้าเมื่อนี่ก็มีสาระดีๆ มาให้พี่ให้น้องฟัง ยายลินได้ข้อมูลจาก เพิ่นยังล่ะฮะ จากโซเชียลเฮาเนี่ยแหละพี่น้องยายลินเว้าบ่ถูกนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเว้าเรื่องบ้านพักคนชราในเมืองไทยนะคะ หลายๆท่านมาดามหลายๆท่านก็เริ่มมองหาที่พักที่อาศัยในบั้นปลายชีวิตก็คือประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งยายลินก็ได้มาพอดีก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่าราคาเท่าใดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนสิสู้ไหวบ่คันสู้บ่ไหวก็สิบ่ตายซ้ำหมาซะบ่พี่น้อง <laughs> ยายลินก็เว้าแข็งๆซะยายลินคิดว่ายายลินบ่มีปัญญาจ่ายดอกพี่น้องยายลินเข้าใจว่าราคาบ้านพักคนชราในเมืองไทยนั้น มันสิหอมปากหอมคอเด้พี่น้องมาเบิ่งแล้วว้ายพี่น้องเอ๋ยตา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 ยคักๆตายถิ่มแท้ๆ <laughs> ขออนุญาตพี่น้องจ๊ะ เป็นราคาเท่าใดเดี๋ยวยายลินสีมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า เราจะมี กำลังจ่ายไหมสำหรับผู้ที่พออยู่พอกินเป็นเจ้าหน้าที่เกษียณขออภัยพี่น้องจ้ะ ก็อาจสิ โอเคนะคะ แต่ว่าสำหรับยายลินเองนั่นเลี้ยวโลดพี่น้อง <laughs> เลี้ยวโลดมีปัญญาดอก มาฟังกันค่ะว่า10บ้านพักคนชราราคาเท่าไหร่แต่ละที่เราจะสามารถ <laughs> มีบ้านอยู่ส่ำเฒ่าได้บ่พี่น้อง ค่ะยายลินก็สิเอามาอ่านให้ฟังเนาะค่ะเนาะตามรายการที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ ถ้าจะอยู่บ้านพักคนชราในเมืองไทยต้องใช้เงินเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะบ้านบางแครายเดือน เดือนละ 1,500 บาทต่อเดือนรายปี ปีละ 18,000 บาท มีค่าแรกเข้า 300,000 นะคะ มีค่าแรกเข้า 300,000 พี่น้องจ้าบัดนี้ แห่งที่สองก็คือ สว่างนิเวศนะคะ สว่างนิเวศ รายเดือนเดือนละ 2,500 บาท มีค่าแรกเข้า 65,000 650,000 บาท หรือ1,700,000 บาท ปัดทิโต พี่น้องจ๋าฟังซอยกันเด้อพี่น้องเด้อฟังซอยกันอย่าเฝ้าหนีไปใส่พี่น้องค่ะอย่าเฝ้าหนีไปใส่ บ้านนี้บ้านเย็นจิตนะคะ บ้านเย็นจิตไล่เดือนเดือนละ10,000 บาทไล่ปีปีละ ร้อยพันหมื่นแสน 120,000 บาทนะคะ ขออภัยยายลินบอกของเลขเด้อพี่น้อง120,000 บาท บ้านเย็นจิต พอฟังอันนี้พอฟังนะคะ พี่น้องฟังแล้วไปเลือกเบิ่งว่าสิเอาอันใดเด้อค่ะเด้อบัดนี้บ้านคุณตาคุณยาย Nursing Home นะคะรายเดือน 18,000 บาท รายปี 192,000 บาทนะคะรายปีบ้านคุณตาคุณยาย Nursing Home นะคะค่ะ Golden Care Nursing Home นะคะ1 2 3 4 5บ้านหลังที่5นะคะ รายเดือน 17,000 บาทนะคะ รายปีก็คือ 204,000 บาทนะคะ รายปี 204,000 บาทสำหรับ Golden Care Nursing Home นะคะบ้านในหลังที่ 6 แสนสิริ Home Care นะคะ แสนสิริ Home Care รายเดือน 18,000 บาท รายปี 216,000 บาทนะคะ รายปี 216,000 บาท บ้านเนี่ยบ้านหลังที่ 7 เถาจือโฮมนะคะ เถาจือโฮม รายเดือน 20,000 บาท รายปี 240,000 บาทนะคะค่ะ ดิฐา Nursing Home นะคะ ดิฐา Nursing Home รายเดือน 26,000 บาท รายปี 312,000 บาทนะคะค่ะ หลังที่ 8 นะคะ หลังที่ 9 โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทย 2 นะคะ โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทย เดือนละ 25,000 บาท รายปี 300,000 บาทนะคะ รายปี 300,000 บาท หลังที่ 10 พี่น้องจ๋า บ้านพักคนชราโรงพยาบาลเปาโลนะคะ โรงพยาบาลเปาโล รายเดือน 10,000 อุ๊ย ไม่ใช่ ร้อยพันหมื่นแสน รายเดือน 100,000 บาทนะคะ รายปี1,200,000 บาทนะคะ1,200,000 บาท บ้านพักคนชราโรงพยาบาลเปาโลนะคะ ฮะ พี่น้อง ฟังแล้ว เป็นจังไดพี่น้องว่า จังไดสิได้อยู่นำเพิ่นคือแพงคักแท้ สำหรับยายลินกับแพงนั่นล่ะสำหรับผู้มีหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายลินก็สิได้บืนตายอยู่บ้านเกิดเจ้าของหั่นล่ะคิดว่าคันว่าซั่นก็สิแม่นอยู่อังกฤษนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสำหรับมาดามหลายๆท่านที่ได้รับเงินเกษียณจากต่างแดนหรืออยากจะใช้ชีวิตบั้นปลาย10บ้าน10หลังที่ยายลินนำมาเล่าให้ฟังนี้ สิต้องจองแบบใดเพิ่นบ่ทันได้มีรายละเอียดให้นะคะ เพิ่นให้แต่ราคามา ฟังแล้วพี่ๆเพื่อนๆมาดามหลายๆท่านรู้สึกจังใดแน่ไหวหลายท่านก็สิไหวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสำหรับตัวยายลินเองนั่นบ่ไหวดอกพี่น้อง <laughs> สิได้ขึ้นไปอยู่บ้านเจ้าของหม่องพ่อหม่องแม่ถิ่มไว้ให้คือเก่านั่นล่ะ อันเป็นสภาพ <laughs> ก็สิบ่ต่างจากแม่ดอก <laughs> อยู่ผู้เดียว เอาจำเป็นตัวเนาะตายบ่มีไผเอาไปถิ่มเน่าก็ช่างแล้วบ่ผู้เจ้าบ่เหม็นผู้เจ้าบ่เอาไปจี้ไปเผาก็แล้วแต่ผู้เจ้าแล้วเนาะ <laughs> ตายไปแล้วบ่รับบ่รู้ละมองหัน ค่ะบาดที่นี่ หลายๆท่านก็มองอันนี้10บ้าน10หลังเนี่ยมันอยู่ในเขตกรุงเทพนะคะเขตกรุงเทพนี่มันก็สะดวกสบายสำหรับหลายๆท่านที่อยากอยู่ในหันนะคะแต่ว่ามาดามหลายๆท่านคุณพี่หลายๆท่านก็นิยมอยากอยู่ต่างจังหวัดนะคะออกตกเหนือใต้คิดว่าทั้งภาคอีสานทั้งภาคใต้ภาคเหนือก็สิมี nursing home ให้มีบ้านพักคนชราให้ ยายลินจำได้ว่าเคยมีFC ท่านหนึ่งมาลงคอมเมนต์ไว้นะคะว่า ถ้าจะอยู่บ้านพักคนชราในเมืองไทยนั้นคุณต้องทำเรื่องจองไว้เป็นเวลาหลายปีกว่าเราจะเข้าอยู่ได้ว่าสั่นพี่น้องบ่ได้ว่ามีเงินแล้วเขาไปอยู่เลยเด้ต้องจองล่วงหน้าว่าสั่นพี่น้องเอา ขั้นตอนเพิ่นก็ยากแน่อยู่เด้พี่น้องอันยายลินบ่เคยเฒ่า <laughs> แต่ว่ากำลังสิเฒ่ายายลินก็เลยบ่รู้ว่ามันสิต้องเฮ็ดจังใดผู้ใดมีข้อมูลแนวใดลงในคอมเมนต์ให้พี่ๆเพื่อนๆหรือว่ายายลินอ่านเป็นความรู้ เป็นวิทยาทานให้แน่เด้อค่ะเด้อค่ะส่วนตัวของยายลินเองนั่นบ่มีปัญญาจ่ายดอกพี่น้องจ้าบ่มีปัญญาจ่ายดอก เงินเกษียณในต่างแดนของยายลินสิได้จักบาทยายลินก็ ยังบ่รู้ว่าสิเพียงพอที่สิหันหลังกลับไปอยู่บ้านเกิดได้หรือบ่กลับไปแม่นอยู่ดอกกับข้าวกับปลาบ้านเฮามันถือก็จริงอยู่มันอยู่ที่เราใช้ชีวิตด้วยล่ะในการที่เราจะหมดมากหมดน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเฮาว่าเป็นคนมือเปิบบ่ใส่ปะปะปะบ่เงินทองแต่ว่ายายลินเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านที่ผ่านชีวิตประสบการณ์มาค่อนชีวิตแล้วเนี่ยทุกคนระมัดระวังเรื่องการ financial มากๆนะคะเพราะว่าคุณหมดเงินเมื่อไหร่คุณไม่มีเงินเมื่อไหร่เจ้าก็เป็นหมาหัวเน่าเมื่อนั่นล่ะลูกหลานก็บางส่วนก็สิบ่เบิ่งบ่แยงเอามันเสียเวลาทำมาหากินของเขาอันนี้ก็ต้องเข้าใจจะไปอย่ามาก็ต้องใช้รถใช้ลารถลาก็ต้องเติมน้ำมันเฮาก็ต้องมีเงินมีทอง สื่อความสะดวกสบายให้ทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ดูแลเราในจุดนี้ส่วนเรื่องกับข้าวกับน้ำมันบ่ได้ยากดอกเนาะ เก็บผักนำฮั้วลวกกินกับป่นกับแจ่วปลาแดกปลาร้าแม่นอยู่ว่าคนเฮากินแจ่วปลาแดกปลาร้าบ่ได้ซุมื้อ แต่ว่ายายลินคิดว่าสำหรับเงินเดือนเกษียณอายุของคนชราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไผสิได้น้อยได้หลายถ้าเราก็เบียดเกษียณหน่อยเพื่อให้เราอยู่แบบว่าไม่ต้องกดดันมากยายลินก็คิดว่าสิอยู่ได้ไปเป็นอยู่พี่น้องจ้าค่ะส่วนกับข้าวกับน้ำนี่มันก็ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนาะค่ะเนาะหรือว่า บ่ได้ไปอยู่กับผู้ใดนี่ น้องนุ่งลูกหลานเขาก็มีหม่องอยู่หม่องเซาของเขาเรียบร้อยเขามีงานมีการเฮ็ดนะคะเฮาก็สิพอยังช่วยเหลือเจ้าของได้ก็สิคิดว่าอยู่ได้สบายสบายอยู่ดอกบ้านนอกคอกนาเฮาน่ะค่ะอยู่ไปมื้อๆหนึ่งบ่ต้องดิ้นต้องรนอีหยังแล้วนะคะค่ะแต่ว่าถ้าต้องไปอยู่ในบ้าน10หลังในราคาที่ยายลินเพิ่งบอกไปเนี้ย อู้ คนมีเงินเท่านั้นล่ะจังสิอยู่ได้อันจังเฮาเจ้าข่อยนี่อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ ก็สะดวกไผสะดวกมันเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแบบใดสะดวกแบบใดก็หาข้อมูลให้เจ้าของเอาท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณเลือกไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนก็ดีเมืองไทยก็ดียายลินก็สนับสนุนในทุกๆด้านเคารพในทุกๆคนเคารพในการใช้ชีวิตการตัดสินใจของทุกๆท่านนะคะมื้อนี้เรื่องเล่าวดีๆต่างๆก็เอามาแบ่งมาปันยาวหลายเติบพี่น้องคะหวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะได้มีโอกาสมีชีวิตยืนยาวได้อยู่กับลูกกับหลานกับน้องกับนุ่งกับครอบครัวแล้วก็มีโอกาสได้ใช้เงินเกษียณของท่านให้ได้ยาวนานได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ท้ายนี้ลาไปแล้วพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บาย